คุณเคยคิดไหมว่าทำไมหลายคนที่แต่งงานใหม่ในวัยชราถึงลงเอยด้วยความเสียใจ บางคนเชื่อว่าการมีคู่ชีวิตในบั้นปลายคือการเติมเต็มความเหงา และสร้างความสุขที่หายไปแต่ความจริงแล้ว หลายคนกลับพบว่าการแต่งงานครั้งที่สองหรือสามในวัยนี้ ไม่ใช่เรื่องของความรักอีกต่อไปแต่มันเป็นเกมแห่งผลประโยชน์ที่ซับซ้อนกว่าที่คิด หยุดภาพเสียงเงียบชั่วครู่ ลองนึกภาพตามดู คุณใช้ชีวิตมาทั้งชีวิต เพื่อสร้างครอบครัวเลี้ยงลูกดูแลคนที่คุณรัก แต่เมื่อถึงวันที่คุณต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้าง คุณแน่ใจได้อย่างไรว่าคนคนนั้นรักคุณจริง ๆ หรือเพียงแค่ต้องการบางสิ่งจากคุณ มีเรื่องราวมากมายของผู้สูงอายุที่แต่งงานใหม่ เพราะความเหงาแต่จบลงด้วยการสูญเสียทุกอย่างเงินทรัพย์สิน และแม้แต่ศักดิ์ศรีของตัวเอง วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจความจริงของการแต่งงานในวัยชรา ที่ไม่มีใครบอกคุณเราจะเปิดเผยเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงคำเตือนจากผู้เชี่ยวชาญ และสิ่งที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจแต่งงานอีกครั้ง เพราะในวัยนี้การตัดสินใจผิดเพียงครั้งเดียวอาจเปลี่ยนชีวิตที่เหลือของคุณไปตลอดกาล ดนตรีเร้าอารมณ์ คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความรักในวัยชรา ความรักในวัยชราเป็นเรื่องซับซ้อนมากกว่าที่หลายคนคิดหลายคนเชื่อว่า เมื่ออายุมากขึ้นการมีคู่ชีวิตจะช่วยเติมเต็มความเหงา และทำให้ชีวิตสมบูรณ์แต่ในความเป็นจริงการแต่งงานในช่วงบั้นปลายชีวิตอาจไม่ใช่คำตอบของความสุขเสมอไปกลับกันมันอาจนำพาความทุกข์ใจ และปัญหาที่ไม่คาดคิดเข้ามาในชีวิต ผู้สูงอายุจำนวนมากเผชิญกับปัญหาความเหงาหลังจากลูกเต้าเติบโต และมีครอบครัวของตัวเองหลายคนรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง ต้องใช้ชีวิตคนเดียว โดยไม่มีใครคอยดูแลนี่คือสาเหตุที่บางคนเลือกที่จะแต่งงานใหม่ โดยหวังว่าจะมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้างในช่วงบั้นปลาย แต่คำถามสำคัญคือการแต่งงานในวัยนี้เกิดขึ้นจากความรักที่แท้จริง หรือเป็นเพียงความต้องการทางอารมณ์ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาด ในอดีตการแต่งงานหมายถึงการสร้างครอบครัว และการดูแลกันไปจนแก่เฒ่า แต่ในยุคปัจจุบันสังคมเปลี่ยนไปค่านิยมเกี่ยวกับครอบครัว และการใช้ชีวิตหลังเกษียณก็เปลี่ยนตามหลายคนแต่งงานใหม่ โดยไม่คิดถึงผลกระทบที่อาจตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินมรดกความสัมพันธ์กับลูกหลาน หรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพที่อาจกลายเป็นภาระของอีกฝ่าย เมื่อพูดถึงการแต่งงานใหม่ ในวัยชราสิ่งที่มักถูกมองข้ามคือแรงจูงใจ ที่แท้จริงของคู่ครองบางครั้งอีกฝ่ายอาจไม่ได้แต่งงานเพราะความรักแต่เพราะเหตุผลอื่น เช่นการหวังพึ่งพาทางการเงินการต้องการที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่การมองหาผู้ดูแลในวัยชราสิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลังเมื่อลักษณะของความสัมพันธ์ ไม่ใช่ความรักที่แท้จริง แต่เป็นข้อตกลงทางผลประโยชน์ที่ต่างฝ่ายต่างต้องการ อีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องพิจารณาคือความเข้ากันได้หลายคู่ที่แต่งงานใหม่ ในวัยชรามักพบว่าตัวเองไม่สามารถปรับตัวเข้าหากันได้เหมือนวัยหนุ่มสาวพฤติกรรมความคิดและนิสัยที่ฝังรากลึกมานานหลายสิบปีทำให้เกิดความขัดแย้งแม้ในช่วงแรกความสัมพันธ์ อาจดูราบรื่น แต่เมื่อเวลาผ่านไปปัญหาต่างๆ ก็เริ่มปรากฏขึ้น นอกจากนี้การแต่งงานใหม่ยังส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ภายในครอบครัวบางครั้งลูกหลานอาจไม่ยอมรับคู่ครองคนใหม่ของพ่อหรือแม่ และมองว่าอีกฝ่ายเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์สิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้งในครอบครัวทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ และลูกแย่ลงบางครอบครัวถึงขั้นแตกแยก เพราะเรื่องการแต่งงานใหม่ของผู้สูงอายุ เมื่อมองในแง่กฎหมายการแต่งงานใหม่ ในวัยชรายังส่งผลต่อสิทธิในทรัพย์สิน และมรดกหลายกรณีผู้สูงอายุโอนทรัพย์สินให้คู่สมรสใหม่ โดยไม่ระวังทำให้ลูกหลานต้องเสียสิทธิในสมบัติที่ควรเป็นของครอบครัวบางครั้งสิ่งที่คิดว่าเป็นความรักกลับกลายเป็นแผนการที่นำไปสู่การสูญเสียทุกอย่าง สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้สูงอายุควรถามตัวเอง ให้แน่ใจก่อนตัดสินใจแต่งงานใหม่ว่าแต่งงานครั้งนี้ เพื่ออะไร หากเป็นเพียงเพราะความเหงาอาจมีทางเลือกอื่นที่ดีกว่าเช่นการสร้างเครือข่ายเพื่อนการเข้าร่วมชมรมผู้สูงวัย หรือการมุ่งเน้นพัฒนาตัวเองแทนการหาคู่ครอง การใช้ชีวิตคนเดียวในวัยชราไม่ได้หมายความว่าต้องเผชิญกับความเหงาเสมอไปแต่เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และดูแลตัวเอง ให้มีความสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาใครการเข้าใจความจริงเกี่ยวกับการแต่งงานในวัยนี้ จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างรอบคอบ และหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพราะเมื่อถึงวัยนี้ความรักไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นเรื่องของความจริงที่ต้องมองให้ลึกกว่าความรู้สึกชั่วขณะ ในอดีตความรักและการแต่งงานไม่ได้ขึ้นอยู่กับความรู้สึกเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของหน้าที่ความสัมพันธ์ทางสังคม และความมั่นคงของครอบครัว ในหลายวัฒนธรรมผู้สูงอายุถือเป็นเสาหลักของครอบครัวคำพูดของพวกเขามีอิทธิพลลูกหลานให้ความเคารพ และดูแลพวกเขาไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต ย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อนในสังคมเกษตรกรรมผู้คนมักอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่การแต่งงาน ไม่ได้มีเพียงแค่ความรักโรแมนติกแต่เป็นข้อตกลงทางสังคมที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ครอบครัว และชุมชนในเวลานั้นการแต่งงานใหม่ของผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้หากคู่สมรสเสียชีวิต เพราะการมีคู่ชีวิตหมายถึงการมีคนดูแลกันและกันในช่วงบั้นปลายชีวิต แต่เมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปโครงสร้างครอบครัวก็เปลี่ยนตามในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมหลายครอบครัวเริ่มแยกออกจากครอบครัวใหญ่ เพราะการอพยพไปทำงานในเมืองความสัมพันธ์แบบครอบครัวขยายค่อยๆลดลง และเปลี่ยนเป็นครอบครัวเดียว พ่อแม่และลูกอาศัยอยู่ร่วมกัน โดยไม่พึ่งพาญาติพี่น้องมากเหมือนแต่ก่อนสิ่งนี้นำไปสู่การที่ผู้สูงอายุเริ่มมีบทบาทลดลงในครอบครัว เมื่อถึงวัยชราพวกเขามักต้องอยู่เพียงลำพัง ในช่วงศตวรรษที่ 20 เมื่ออายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ยืนยาวขึ้นสังคมเริ่มให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิตหลังเกษียณมากขึ้นการแต่งงานในวัยชราเริ่มกลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงเนื่องจากหลายคนเริ่มมองหาความรักหรือความสัมพันธ์ใหม่ หลังจากที่คู่สมรสจากไปอย่างไรก็ตามค่านิยมทางสังคม และศาสนายังคงเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อการแต่งงานใหม่ของผู้สูงอายุ ตัวอย่างเช่นในสังคมเอเชียผู้สูงอายุที่แต่งงานใหม่อาจถูกมองว่าไม่เหมาะสม โดยเฉพาะผู้หญิงที่สูญเสียสามีบางครั้งพวกเธอถูกคาดหวังให้อุทิศชีวิตให้กับลูกหลานมากกว่าที่จะแสวงหาความสุขส่วนตัวในขณะที่ผู้ชายสูงอายุที่แต่งงานใหม่ มักได้รับการยอมรับมากกว่านี่เป็นผลมาจากแนวคิดทางสังคมที่แตกต่างกันระหว่างเพศ ในสังคมตะวันตกแนวคิดเกี่ยวกับการแต่งงานในวัยชรามีความเปิดกว้างมากขึ้นผู้สูงอายุที่เป็นม่ายหรือหย่าร้างสามารถหาคู่ครองใหม่ได้โดยไม่มีแรงกดดันจากครอบครัวมากเท่ากับในวัฒนธรรมเอเชียอย่างไรก็ตามการแต่งงานในวัยนี้ก็ยังคงมีความท้าทายในแง่ของการบริหารทรัพย์สินการแบ่งมรดกและความสัมพันธ์กับลูกหลาน เมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 21 ความเปลี่ยนแปลงทางสังคมเทคโนโลยีและเศรษฐกิจได้ทำให้แนวคิดเรื่องความรักและการแต่งงานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงการแต่งงานไม่ได้เป็นเพียงข้อผูกมัดทางสังคมอีกต่อไปแต่เป็นทางเลือกของแต่ละบุคคลผู้สูงอายุมีอิสรภาพในการตัดสินใจเกี่ยวกับชีวิตของตนเองมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องเผชิญกับความซับซ้อนของความสัมพันธ์ที่มากขึ้นด้วย ปัจจุบันเราเห็นแนวโน้มใหม่เกิดขึ้นเช่นการอยู่เป็นโสดในวัยชราโดยสมัครใจผู้สูงอายุจำนวนมากเลือกที่จะไม่แต่งงานใหม่เพราะพวกเขาต้องการใช้ชีวิตอย่างอิสระโดยไม่ต้องรับผิดชอบต่อใครบางคนเลือกอยู่ร่วมกันโดยไม่จดทะเบียนสมรสเพื่อลดความยุ่งยากทางกฎหมายบางคนเลือกที่จะสร้างเครือข่ายเพื่อนฝูงแทนการมองหาคู่ครองสิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุในปัจจุบันมีแนวคิดเกี่ยวกับความรักและความสัมพันธ์ที่แตกต่างจากอดีต การเข้าใจบริบททางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการแต่งงานในวัยชราจะช่วยให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นว่าทำไมแนวคิดนี้จึงเปลี่ยนไปและทำไมการแต่งงานใหม่ในวัยนี้จึงอาจไม่ใช่คำตอบของทุกคนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้สูงอายุควรตระหนักถึงปัจจัยทางสังคมเศรษฐกิจและกฎหมายก่อนตัดสินใจแต่งงานใหม่เพื่อให้มั่นใจว่าการตัดสินใจนั้นจะนำไปสู่ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การแก้ไขความเหงาชั่วคราว ในโลกปัจจุบันการแต่งงานใหม่ในวัยชรากลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาครอบครัวและผู้สูงอายุต่างมีมุมมองที่หลากหลายเกี่ยวกับเรื่องนี้งานวิจัยจำนวนมากพบว่าการแต่งงานใหม่อาจมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่ซับซ้อนกว่าที่หลายคนคาดคิด ดร.ลิซ่า ฟิลิปนักจิตวิทยาครอบครัวจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกล่าวว่า เมื่อคนเรามีอายุมากขึ้นความต้องการทางอารมณ์และสังคมย่อมเปลี่ยนแปลงไปการแต่งงานใหม่ในวัยชราจึงไม่เหมือนกับการแต่งงานในวัยหนุ่มสาวเพราะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ความรักแต่ยังเกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางการเงินความสัมพันธ์ในครอบครัวและสุขภาพร่างกายด้วย 1. งานวิจัยเกี่ยวกับความสุขและสุขภาพของการแต่งงานในวัยชรา จากการศึกษาของมหาวิทยาลัยมิชิแกนที่ติดตามกลุ่มผู้สูงอายุจำนวน 2,000 คนเป็นเวลากว่า 10 ปีพบว่า ผู้สูงอายุที่แต่งงานใหม่มีแนวโน้มที่จะมีสุขภาพจิตดีขึ้นในช่วงปีแรกของการแต่งงาน อย่างไรก็ตามหลังจาก 3-5 ปีความพึงพอใจในชีวิตของพวกเขามีแนวโน้มลดลงเนื่องจากปัญหาความขัดแย้งทางการเงินและความสัมพันธ์กับลูกหลาน ผู้ที่เลือกอยู่เป็นโสดหรืออยู่เป็นคู่แต่ไม่จดทะเบียนสมรสกลับรายงานว่ามีระดับความเครียดต่ำกว่าผู้ที่แต่งงานใหม่ ศาสตราจารย์เตอร์แมคโดนัลผู้เชี่ยวชาญด้านประชากรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเมเลินกล่าวเสริมว่าผู้สูงอายุที่เคยผ่านการหย่าร้างหรือการสูญเสียคู่สมรสมักจะมีแนวโน้มระมัดระวังในการตัดสินใจแต่งงานใหม่พวกเขาเรียนรู้จากอดีตและบางครั้งก็ตัดสินใจว่าการอยู่เป็นโสดอาจให้ความสุขมากกว่าการต้องปรับตัวเข้ากับใครใหม่อีกครั้ง 2. ด้านกฎหมายและการเงินปัจจัยที่มักถูกมองข้าม อีกประเด็นหนึ่งที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนเตือนเกี่ยวกับการแต่งงานใหม่ในวัยชราคือเรื่องของกฎหมายและการเงิน ดร.เจมส์ คาร์เตอร์ทนายความด้านกฎหมายครอบครัวอธิบายว่าการแต่งงานใหม่ในวัยชราไม่ใช่แค่เรื่องของความรักแต่มันยังมีผลกระทบโดยตรงต่อทรัพย์สินมรดกและสวัสดิการทางสังคมหากไม่มีการวางแผนที่ดีผู้สูงอายุอาจต้องเผชิญกับปัญหาทางกฎหมายที่ไม่คาดคิด จากสถิติพบว่าในหลายประเทศผู้สูงอายุที่แต่งงานใหม่โดยไม่ได้ทำสัญญาก่อนสมรส Prenuptial Agreement มักต้องเผชิญกับข้อพิพาททางกฎหมายเกี่ยวกับทรัพย์สินหลังจากที่พวกเขาเสียชีวิตนอกจากนี้ลูกหลานอาจรู้สึกไม่พอใจหากพบว่ามรดกของครอบครัวถูกแบ่งให้กับคู่สมรสใหม่แทนที่จะตกเป็นของพวกเขา 3. ความสัมพันธ์กับลูกหลานปัญหาที่ไม่ควรมองข้าม นอกจากปัจจัยด้านสุขภาพและการเงินแล้วผู้เชี่ยวชาญยังพบว่าการแต่งงานใหม่ในวัยชราสามารถส่งผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้สูงอายุและลูกหลานได้อย่างมีนัยสำคัญ ดร.ซินเทีย ลอเรนนักจิตวิทยาครอบครัวจากมหาวิทยาลัยสแตนกล่าวว่าผู้สูงอายุจำนวนมากที่แต่งงานใหม่ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากลูกหลานพวกเขาอาจรู้สึกว่าถูกทรยศหรือกลัวว่าคู่สมรสใหม่ของพ่อหรือแม่จะเข้ามามีอิทธิพลต่อทรัพย์สินของครอบครัว จากการสำรวจโดยสถาบันครอบครัวแห่งอเมริกาพบว่า 68% ของลูกหลานที่พ่อแม่แต่งงานใหม่ในวัยชรารู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขากับพ่อแม่เปลี่ยนไปบางคนถึงกับลดการติดต่อกับพ่อแม่เพราะไม่สามารถยอมรับคู่สมรสใหม่ของพวกเขาได้ 4. บทสรุปจากผู้เชี่ยวชาญควรแต่งงานใหม่หรือไม่ จากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญการแต่งงานใหม่ในวัยชราไม่ใช่เรื่องที่ผิดแต่ต้องมีการพิจารณาอย่างรอบคอบ ดร.ลิซ่า ฟิลิปแนะนำว่าหากผู้สูงอายุต้องการแต่งงานใหม่พวกเขาควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายและการเงินก่อนเพื่อให้แน่ใจว่าการแต่งงานจะไม่ส่งผลกระทบต่ออนาคตของพวกเขาและลูกหลาน ศาสตราจารย์เตอร์แมคโดนัลด์เสริมว่าผู้สูงอายุควรมีการสื่อสารกับลูกหลานให้ชัดเจนและไม่ควรรีบตัดสินใจเพียงเพราะกลัวความเหงา ดร.เจมส์ คาร์เตอร์กล่าวสรุปว่าการแต่งงานใหม่อาจเป็นสิ่งที่ดีหากทั้งสองฝ่ายเข้าใจข้อดีข้อเสียและเตรียมตัวให้พร้อมอย่างไรก็ตามสำหรับบางคนการเลือกอยู่เป็นโสดอาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า สุดท้ายแล้วไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดในการแต่งงานใหม่ในวัยชราทุกคนควรตัดสินใจตามความเหมาะสมของตัวเอง โดยคำนึงถึงสุขภาพจิตความสัมพันธ์ทางครอบครัวและความมั่นคงทางการเงิน เรื่องราวของคนที่แต่งงานใหม่ในวัยชรามักมีความหลากหลายและสะท้อนถึงความท้าทายและผลกระทบที่มีต่อชีวิตครอบครัวการรับฟังเรื่องราวจากคนจริงๆสามารถให้มุมมองที่ลึกซึ้งและเป็นประโยชน์ในการพิจารณาการแต่งงานใหม่ในวัยชรามาดูตัวอย่างจากชีวิตจริงของผู้สูงอายุที่ตัดสินใจแต่งงานใหม่ในช่วงปีทองของชีวิตกัน 1. การแต่งงานใหม่หลังการสูญเสียคู่สมรสคุณนิวัฒน์และคุณสุมาลี คุณนิวัฒน์อายุ 72 ปีสูญเสียภรรยาของเขาหลังจากการแต่งงานกันมานานถึง 40 ปีหลังการจากไปของภรรยาเขารู้สึกโดดเดี่ยวและเหงามากโดยเฉพาะในช่วงปีแรกหลังจากการสูญเสียแม้จะมีลูกหลานมาคอยดูแลแต่ความเหงาก็ยังคงเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับเขา คุณนิวัฒน์เริ่มมีความคิดที่จะหาคู่ชีวิตใหม่ และได้พบกับคุณสุมาลีผู้หญิงวัย 68 ปีที่เพิ่งผ่านการสูญเสียสามีมาเช่นกันหลังจากพบกันไม่นานทั้งสองตัดสินใจแต่งงานกันในช่วงต้นปีที่แล้ว หลังจากแต่งงานใหม่ความสุขของคุณนิวัฒน์และคุณสุมาลีดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยทั้งสองพูดถึงการสนับสนุนและความเข้าใจในกันและกันที่มีให้กันมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ปราศจากความท้าทาย ลูกๆของคุณนิวัฒน์เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการที่เขาแต่งงานใหม่ โดยเฉพาะเรื่องของมรดกและการแบ่งทรัพย์สินหลังจากการพูดคุย และการทำสัญญาเพื่อความมั่นใจทั้งในเรื่องทรัพย์สินและการดูแลคุณพ่อพวกเขาก็สามารถยอมรับความสัมพันธ์นี้ได้ คุณนิวัฒน์กล่าวว่าการแต่งงานใหม่ไม่ได้ทำให้ความรักที่ผมมีต่อภรรยาคนแรกของผมหายไปแต่มันเติมเต็มช่องว่างในชีวิตของผมให้มีความหมายและความสุขมากขึ้น 2. ความท้าทายในการแต่งงานใหม่ คุณประสิทธิ์และคุณชนทิชา คุณประสิทธิ์อายุ 70 ปีตัดสินใจแต่งงานใหม่ หลังจากที่หย่าร้างกับภรรยาคนแรกมาเป็นเวลากว่า 10 ปีเขาพบคุณชนทิชาผู้หญิงที่อายุ 66 ปี และทั้งสองก็มีความเข้าใจและความเข้ากันได้อย่างรวดเร็วในตอนแรกเขาคิดว่า เขาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และไม่เหงาอีกต่อไป อย่างไรก็ตามความท้าทายเริ่มเกิดขึ้น เมื่อเขาพบว่าการแต่งงานใหม่ ในวัยนี้มีความซับซ้อนกว่าที่คิดลูกๆของเขามีความรู้สึกไม่พอใจที่พ่อของเขาแต่งงานใหม่ และเริ่มรู้สึกไม่พอใจที่เขาให้ความสำคัญกับคุณชนทิชามากกว่าพวกเขาแม้จะไม่มีการพูดออกมาแต่การกระทำที่ลูกๆแสดงออกมาทำให้ความสัมพันธ์กับพวกเขาตึงเครียด คุณประสิทธิ์กล่าวว่า ตอนที่เราตัดสินใจแต่งงานใหม่ ฉันไม่คิดว่าเรื่องนี้จะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขนาดนี้ลูกๆของฉันดูเหมือนจะรู้สึกว่า เขาไม่เป็นที่สำคัญในชีวิตของฉันอีกต่อไปฉันรู้สึกเสียใจที่มันทำให้พวกเขารู้สึกแบบนั้น แม้จะมีความยากลำบากในความสัมพันธ์กับลูกๆ แต่คุณประสิทธิ์และคุณชนทิชาก็ยังคงพยายามรักษาความสัมพันธ์ของพวกเขาให้แข็งแรงทั้งสองหาทางแก้ปัญหาผ่านการพูดคุย และการจัดกิจกรรมร่วมกับลูกๆ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น 3. การเลือกอยู่เป็นโสด คุณสุภาพร คุณสุภาพรอายุ 74 ปี เป็นหญิงสูงอายุที่เลือกที่จะอยู่เป็นโสดหลังจากการสูญเสียสามีเมื่อหลายปีที่แล้ว ถึงแม้ว่าเธอจะมีลูกหลานที่รัก และคอยดูแลแต่เธอก็ไม่รู้สึกว่าจำเป็นต้องแต่งงานใหม่ เธอกล่าวว่าการแต่งงานใหม่ไม่ได้ทำให้ฉันรู้สึกมีความสุขมากขึ้น ฉันมีชีวิตที่ดีแล้วกับการที่ได้ทำสิ่งที่ฉันรัก และอยู่กับลูกหลานที่ห่วงใย คุณสุภาพรกล่าวถึงการใช้ชีวิตในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเอง โดยที่เธอสามารถดูแลตัวเองได้ และไม่รู้สึกว่าเธอต้องการใครมาเติมเต็มชีวิตของเธอ คุณสุภาพรยังบอกว่าการอยู่คนเดียวทำให้เธอสามารถตั้งใจทำกิจกรรมที่เธอรักได้เช่นการปลูกต้นไม้ และการอ่านหนังสือ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกว่าชีวิตมีความหมายในทางที่แตกต่างจากการแต่งงานใหม่ 4. การสร้างความสุขหลังการแต่งงานใหม่ คุณไพศาลและคุณดาว คุณไพศาลอายุ 69 ปี และคุณดาวอายุ 65 ปีได้พบกันผ่านการทำงานร่วมกันในโครงการอาสาสมัครหลังจากที่ทั้งสองได้พูดคุย และทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาก็พัฒนาเป็นความรักในที่สุดทั้งสองแต่งงานกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมา ทั้งคุณไพศาลและคุณดาวต่างบอกว่าการแต่งงานใหม่ของพวกเขาช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีความหมาย และความสนุกสนานพวกเขามักจะไปท่องเที่ยวร่วมกัน และทำกิจกรรมเพื่อสุขภาพโดยที่ลูกหลานของทั้งสองก็มีความยินดี และสนับสนุนความสัมพันธ์นี้ คุณไพศาลกล่าวว่าการแต่งงานใหม่ในวัยนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักใครแต่เป็นการเลือกที่จะแบ่งปันชีวิตในช่วงเวลาที่เหลือกับคนที่เรารักและมีความเข้าใจกัน เมื่อคุณสูงอายุและกำลังพิจารณาการแต่งงานใหม่ เป็นเรื่องที่ต้องใช้การพิจารณา และเตรียมตัวอย่างรอบคอบเพราะการแต่งงานใหม่ในวัยชรามีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีการวางแผนและข้อควรระวังเพื่อให้มั่นใจว่าคุณจะได้ชีวิตที่มีความสุขและมั่นคงในอนาคต 1. ประเมินความพร้อมทางอารมณ์และจิตใจ ก่อนที่คุณจะตัดสินใจแต่งงานใหม่ ในวัยชราคุณต้องถามตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ และเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ หรือไม่การแต่งงานใหม่ ในวัยชรามักจะมีความซับซ้อน เพราะคุณอาจจะมีรอยแผลจากการสูญเสียคู่สมรสคนก่อน หรืออาจจะมีประสบการณ์ที่ยากลำบากจากความสัมพันธ์ที่เคยผ่านมา ดังนั้นคุณควรประเมินตัวเองว่าคุณพร้อมที่จะรับความรัก และการรับผิดชอบที่มาพร้อมกับการแต่งงานใหม่ 2. เปิดใจในการสื่อสารกับครอบครัว การแต่งงานใหม่ในวัยชราอาจทำให้ลูกหลาน หรือสมาชิกในครอบครัวรู้สึกไม่พอใจ หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของพวกเขาคุณควรสื่อสารอย่างเปิดเผย และตรงไปตรงมากับครอบครัวเกี่ยวกับการตัดสินใจของคุณแบ่งปันเหตุผลที่คุณตัดสินใจแต่งงานใหม่ และทำให้พวกเขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจนี้ การทำเช่นนี้จะช่วยลดความกังวลและเพิ่มการยอมรับจากครอบครัว 3. ตรวจสอบสถานะทางการเงินและมรดก การแต่งงานใหม่ในวัยชราจะต้องคำนึงถึงเรื่องการเงิน และทรัพย์สินรวมถึงการแบ่งมรดกในกรณีที่คุณมีทรัพย์สินที่ต้องดูแลการทำความเข้าใจกับคู่สมรสใหม่เกี่ยวกับการแบ่งปันทรัพย์สิน และการจัดการทรัพย์สินต่างๆ เช่น การทำพินัยกรรมใหม่ หรือการปรับเปลี่ยนสิทธิในทรัพย์สินจะช่วยให้คุณทั้งสองฝ่ายรู้สึกมั่นคง และหลีกเลี่ยงความขัดแย้งในอนาคต 4. พิจารณาความต้องการทางสังคมและสุขภาพ การแต่งงานใหม่สามารถเป็นช่องทางที่ช่วยให้คุณไม่รู้สึกเหงา หรือโดดเดี่ยวอีกต่อไปแต่คุณต้องคำนึงถึงเรื่องสุขภาพด้วย เพราะการแต่งงานใหม่อาจส่งผลต่อกิจวัตรประจำวันและการดูแลสุขภาพของคุณและคู่สมรส การทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการออกกำลังกายหรือท่องเที่ยวร่วมกันจะช่วยให้คุณทั้งคู่มีสุขภาพดี และมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง 5. ความยืดหยุ่นและการปรับตัว คุณต้องเข้าใจว่าในการแต่งงานใหม่ในวัยชรานั้นคุณและคู่สมรสอาจมีความแตกต่างกันในด้านหลายๆด้านเช่นการใช้ชีวิตความคาดหวัง และวิธีการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ความยืดหยุ่นและการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญในการทำให้การแต่งงานใหม่ในวัยนี้ประสบความสำเร็จคุณควรพร้อมที่จะฟังและปรับตัวให้เข้ากับคู่สมรสใหม่ของคุณ 6. ให้เวลากับการปรับตัว การแต่งงานใหม่ในวัยชรามักจะไม่ใช่เรื่องที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในทันทีคุณ และคู่สมรสจะต้องใช้เวลาปรับตัวให้เข้ากันในหลาย ๆ ด้านทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตร่วมกันการแบ่งปันหน้าที่ต่าง ๆ และการแก้ไขปัญหาที่อาจเกิดขึ้นคำแนะนำคืออย่ารีบร้อน และให้เวลาในการปรับตัวเป็นสิ่งสำคัญ 7. หลีกเลี่ยงการทำลายความสัมพันธ์เก่า ในกรณีที่คุณมีลูกหรือครอบครัวที่เคยมีความสัมพันธ์กับคู่สมรสคนก่อนการแต่งงานใหม่ อาจทำให้ความสัมพันธ์กับพวกเขาตึงเครียดได้คุณควรพยายามรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกหลานและคนในครอบครัวโดยการสื่อสาร และเคารพความคิดเห็นของพวกเขาแม้ว่าคุณจะเลือกแต่งงานใหม่ก็ตาม 8. อย่าลืมให้ความสำคัญกับความรักในตัวเอง การแต่งงานใหม่ควรจะเป็นการเสริมสร้างความสุขในชีวิต ไม่ใช่การพึ่งพาความรักจากคนอื่นเพียงอย่างเดียวการรัก และดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะช่วยให้คุณมีความมั่นใจและความสุขในชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือไม่ก็ตาม เมื่อเรามาถึงจุดสุดท้ายของการเดินทางนี้การแต่งงานใหม่ ในวัยชราก็มีทั้งความท้าทาย และโอกาสที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในรูปแบบที่ต่างออกไปการตัดสินใจที่จะรีมาริเอนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเกี่ยวข้องกับหลายแง่มุมทั้งด้านอารมณ์ การเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์กับครอบครัว ในบางกรณีการแต่งงานใหม่อาจเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความสุขและมั่นคงสำหรับทั้งคู่หากมีการสื่อสารที่ดี และการเตรียมตัวที่เหมาะสม มันสามารถช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงความเหงา และมอบชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยการสนับสนุนทางอารมณ์ แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงปัจจัยที่อาจส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ เช่นความแตกต่างในอายุการเปลี่ยนแปลงทางการเงิน และการปรับตัวให้เข้ากับคู่สมรสใหม่ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำความเข้าใจตัวเอง และคู่สมรสใหม่ของคุณอย่างลึกซึ้ง และอย่าลืมวางแผนในทุกด้าน เพื่อให้การแต่งงานใหม่กลายเป็นการเติมเต็มชีวิตของคุณ และทำให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแกร่งการให้ความสำคัญกับครอบครัว การสื่อสารอย่างเปิดเผย และการให้เวลากับการปรับตัวเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณทั้งคู่มีชีวิตที่มีความสุขในอนาคต สุดท้ายนี้การตัดสินใจแต่งงานใหม่ ในวัยชราจะต้องคำนึงถึงการสร้างสมดุลในชีวิตที่ไม่เพียงแค่การเติมเต็มความเหงา แต่ยังเป็นการเติมเต็มตัวตนและความต้องการของคุณเองอย่าลืมให้ความสำคัญกับการรัก และดูแลตัวเองอย่างแท้จริง เพราะการรักตัวเองจะช่วยให้คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะให้ความรักแก่คนอื่นได้อย่างเต็มที่ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีคำถามเกี่ยวกับการแต่งงานใหม่ ในวัยชราหรือเรื่องอื่นๆ กด 9 เพื่อกลับมาสู่การสนทนาอีกครั้ง